แบบบ้านๆนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้นะคะ รากผักชีนิดหน่อยนะคะ ใส่ตะไคร้เสร็จแล้วก็ใส่ข่า ใส่ส้มปอน ส้มปอนนะคะ ใส่ส้มปอนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยก็ได้ ก่อนก็ได้ ใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ ใส่ส้มปอน ข่า แล้วก็ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่พริก หัวหอม กระเทียมนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ ที่เราตำไว้นะคะ ต้มอึ่งแบบบ้านๆ เราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ก็คือ ก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะ ภาคอีสาน ก็จะใส่ปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าครึ่งถ้วยก่อนนะคะ ช้อนไม่มี ใส่ผงปรุงรสไป 3 ช้อนชา แล้วก็ใส่ผงนัวไป 2 ช้อนชาก็พอ รอให้เดือดดีๆนะคะ เราก็จะใส่หม้อเดือดดีแล้ว เมื่อหม้อเราเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นี่พระเอกของเราเลย ใส่ตัวนี้เลย อึ่งอ่าง เดี๋ยวจะจับใส่เอานะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ที่จาน ใส่ แล้วก็รอให้สุก เมื่ออึ่งสุกแล้วนะคะ ต้มให้มันเปื่อยๆนะคะ สุกแล้วเราก็ปิดท้ายด้วยผักชีนะคะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็รอหม่ำได้เลยค่ะ ต้มยำอึ่งอ่าง แซ่บมากๆเลย ต้มยำอึ่งอ่างค่ะ สุกแล้วพร้อมกินได้เลย ตักใส่ชาม เครื่องเยอะมากๆ เต็มหม้อ มา มา ใครอยากกินต้มอึ่ง